เซตจูนเซตจูเนียร์เมื่อคืน
เซ็ตคุณจูอ่ะ
ขอไปตอบคำถามนี้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เราเข้าไปเมนด้วยไฟลุกด้วยเลย
<laughs> เดี๋ยวปากสั่น
ทำไมอุ้ยทำไมอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างคือคือตอนที่ร่วมงานกันเขามีไหม
อุ๊ย
ไม่มี
แล้วมันไปเอามาจากไหน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
แล้วเขาไปเอามาจากไหน
ช่วงนี้เขาเออช่วงเออช่วงหลังๆนี้เขาคุมคุมแบบคุมคุมหนักเลยอะ
เออ
คุมแบบกินอาหารด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
แล้วทำไมมันฟูอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
ทำไมมันฟูอย่างนั้นน่ะอกฟูมาก
ทาน้ำมัน
อ้าว
เออเอา จริงแส
อ้าว
<laughs>
ดงว่าจริงๆเราคุ้นเคยกับพุงหมาน้อยของเขาใช่ไหม
ใช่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 โอ้โหจบแล้ว
เออ เออ
จบแล้ว
ตอนนี้ไม่มีพุงหมาน้อยแล้วเป็นหมายักษ์แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบบูลด็อกไปละ
แล้วแล้วของจริงกับในรูปอันนั้นอะไรอันไหนมาดีกว่ากัน
เออ ได้สัมผัสยัง
โอ้ยของจริงยังนี่ของจริงยัง
อ๋อยังไม่ได้สัมผัสตอนนี้เหร่อ
ใช ดู
ตอนนี้อันนี้คือใหม่ล่าสุดที่เห็นพร้อมกัน
ใช่เพิ่งเห็นล่าสุดเลยตรง
อุ้ยตาย
อ่ะแล้วเริ่มคิดใจเขา
เห็นเห็นพร้อมกันน่ะคือรูป อืม
คิดว่าคิดว่าฟุกมองแต่รูปยังไม่ได้สัมผัสฟุกคิดว่ามันเป็น retouch หรือว่าเป็นเรื่องจริงใครจะเป็นไหนลูก
ผมว่าจริงแหละดูจากความพยายามของเขาว่าหนักอยู่
อ่ะมันไม่ใช่ค่ะคุณจูพยายามแค่ไหน
คุณค่ะ
เขากินคือแบบไปงานอะไรเงี้ยถ้าเป็นปกติอย่างเงี้ยผมจะทนไม่ค่อยไหวนะ
อืมอืม
แบบต้องคุมไปด้วยแล้วก็แบบทำงานไปด้วยแต่ว่าเขาทำฮะ
แล้วเราไม่ เราไม่โชว์เขาบ้างอ่ะ
ฮะ
เราไม่โชว์เขาบ้างอ่ะ
ให้เขาโชว์ไปก่อนให้เขานำไปนิดนึง
อ๋อตอนนี้ซุ่มอยู่
อ่า
ใช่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 ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่
จริงๆเราอยากมีร่างทองเหมือนเขามาหรือว่าไง
จริงๆก็มีอยู่แล้วแหละแต่แค่ยังไม่ได้โชว์
โอ้
กี่โมงฟุก
<laughs> ไม่ต้องพูด
<laughs>
เออแสดงว่าต้องถ้าเจอเลยก็ต้องมีการอะไรนะ test สินค้าด้วยว่า
ใช่ใช่ใช่ต้องมีประชันกันบ้างแหละ
อ่าแล้วพอ
อ๋อ
เออ
เห็นรูปนั้นนอกจากไปเมนแล้วมีเข้าไปแซวเขาไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
มีไลน์ไปส่วนตัวเหมือนแบบว่าโอ้โห
อาการมันเป็นยังไง
อาการ <laughs> อาการเป็นยังไงคือตอนที่เราเจอคือรูปอะเขาถ่ายไปนานแล้ว
อ่าใช่
แล้วเราไปเจอตัวจริงอะคือเขากินกินได้แล้วไงเพราะก่อนหน้านี้คือเขาไม่ไม่กินเลย
อ่า ใช่เพราะว่าเธอเจอก่อนแล้วเธอก็ไปเจอคู่ทำงานคู่กันใช่ไหม
ใช่
หลังจากมาวันศุกร์ใช่ไหม่
ใช เขากินอันนั้นคือเขา
เออ
อ๋อกินได้แล้ว
ใช่เขากินได้แล้ว
แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะ
ใช่มันจะมันจะมันจะแบบเออมันจะเป็นลูกลังขนาดนั้นน่ะเออ
มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เหรอ เออ
อุ้ยลูกหลังเป็นก้อนก้อนเออ
เป็นก้อนเป็นก้อนอ่ะ
เป็นลูกๆดีกว่าไหมหนูใช้คำว่าลูกรัง
เออเป็นลูก
ลูกหลัง
ซึ่งหมดเออ
<laughs> ก็เวลารถแบบ
อ่าอ๋อ
วิ่งไงเ
เอาจริงแล้วทุกวัน
อ๋อ
ออแม่ก็แบบ
โอ
นี่ไงเป็น้เนินไง
แล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้เขายังมีอยู่ปะเอาดีๆทุกวันนี้เขายังมีอยู่ปะ
อะไรนะ ยังไม่เทสสินค้าเลย
อ่ะแล้ววันนั้นเจอแล้วเป็นยังไงบ้างเจอแล้วแบบว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหน้าเนื้อเขา
นะใช่ใช่ใช่ตอนตอนที่ไปงานหนังเรารู้สึกว่าหน้าผอม
เออ
ผอมกว่าผมอีกตอนแรกผมก็ว่าผอมแล้ว
อ่าอ่ามีแซวมามีแซวเขามา
อืม ไม่ทันแซวดิวันนั้นเขารีบไงเขาเออดาราดูกี่ร้อยล้าน
ว้าวอ๋อกลัวเทียบไม่ถึง
เออ
โอ้ย
กลัวไม่ถึงนะ
<laughs> คือไม่ถึง
น้อยใจขึ้นมาทันทีกลัวไม่ถึง เออ
ไม่เป็นเวลาของเขาอืม
แล้วจริงๆเราอยากไปออกกับเขาด้วยมั้ย
อะไรนะ
อยากไปออกกับเขาด้วยมั้ย
ก็อยากไปออกอืม
ไม่งั้นพี่ถามเลยร่างทองของฟลุ๊คจะมากี่โมง
มาหรือยัง
กดดันแล้วนะ
<laughs> ไม่กล้ารับปากเลย
อ่า
ขออุบไว้ก่อน
เอออุบ
หรือเราจะไปออก
อุบไว้นานแค่ไหน
<laughs> ไม่กี่เดือนหรอกสามเดือน
หรือเราจะไปออกกับน้องเรา
อะไรนะ
เราจะไปออกกับกาฟิลไหมหรือว่าไง
โอ้ก็ฟิลเขามีอยู่แล้วไงอกเขาฟูอยู่แล้ว
อ่า แสดงว่าน้องสองคนมีแล้วเหลือพี่คนเดียว
<laughs> เจอว่า
กดดันแล้วเหรอ
กดดันอีกแล้ว
กดดันอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
คำถามวนกลับมาอีกแล้วเหรอ
เออเราเปลี่ยนช่องได้ไหม
อ่า
<laughs> ได้
เออเออเออ
อาฝากฝากรอนะรอชมนะ
ได้เลยครับได้เลยฮะได้ร่างทองของผมอืม
ร่างทองของฟลุก
ติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออโอเค ขอบคุณ